โอ้ไม่มี Robux ทำยังไงดีวะเนี่ย ต้องร้านนี้เลย FDC Shop ร้านนี้นะครับ มีหลายบริการให้เลือกสรรมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเติม Robux การเติมเกม หรือการแอบแม่เติมเกมก็มีนะครับ น้องๆ ก็เพียงแค่น้องๆนะครับ มาเติมร้าน FDC Shop แล้วน้องก็จะได้ของคุ้มๆไปมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Robux นะครับที่น้องอยากได้กันนักหนา แล้วก็บริการเติมเกมแบบพวก Valorant RoV FIFA Online Contra PB อะไรก็ได้นะครับ ถ้าน้องอยากจะเติมเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์มาให้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมมาเติมกันได้นะครับ
ก็โอเคนะครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับเรียกได้ว่าตื่นแต่เช้าเลยนะคุณผู้ชมวันนี้คือเวลาประมาณ9โมงนะครับเรียกได้ว่าแบบว่าคือตื่นอย่างเช้านะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับ ซึ่ง มี spoil ออกมาทางด้านเรียบร้อยแล้วนะครับเป็น spoil ที่ค่อนข้างจะสำคัญมากๆนะว่าเป็น spoil ของ Blox Fruits นะครับซึ่งก็เป็น spoil ที่มาจากทาง Discord นี่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งบอกก่อนนะคนดูว่าอัปเดต 17 เนี่ยจะมาใน 1.5 ชั่วโมงต่อไปนี้นะครับ ก็ ตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าจะปล่อยมา 3 part ใช่ไหมก็คือจะปล่อยวันที่ 30 ก่อนนะครับ ซึ่งจะปล่อยมา 3 part ก็น่าเป็นแต่ละวันแต่ละวันมันนี้ แต่ว่ารู้สึกว่าเหมือนเขาจะ delay นะครับ คือทำให้เสร็จภายในวันเดียวไปเลยนะครับ แล้วก็ปล่อยอัปเดตไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงต่อนะคุณผู้ชมโอเคเราดูว่านะคุณผู้ชมว่าจะเป็นยังไงนะครับผมไปกันเลย let's go คุณผู้ชมไปเลย ตื่นเช้าเหลือเกินโอเคนะครับ ซึ่งเขาได้ทำการเขียนนะครับว่า delay update 17 นะครับโอเค ซึ่งผลนี้นะครับแน่นอนว่ามันคือผลที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือผล Big Mom นี่คุณผู้ชมครับโอ้โหผล Big Mom นะ คือตอนแรกเนี่ยผมไม่ได้คิดว่าผล Big Mom เนี่ยจะมานะหรือว่าผมคิดนี่แหละผมจำไม่ได้แล้วคุณผู้ชมแต่คือ Big Mom มาด้วยนะสำหรับอัปเดตนี้คือผลพิศาจจะมาเยอะพอสมควรนะครับก็นี่เป็นผล Big Mom นะคุณผู้ชมแน่นอนนะครับว่า ผมแบบไม่ได้คิดอยู่แล้วมันจะมาเว้ยแต่ว่าคือถ้ามันมาแล้วเนี่ยคือน่าจะแบบหล่อเท่มากๆแน่นอนนะคุณผู้ชมผล Big Mom สำหรับผลนี้นะครับก็โอเคผล Big Mom อันนี้นะครับเรียกได้เลยว่ามาในอัปเดต 17 นะคุณผู้ชมแล้วเขาก็เขียนว่าอัปเดต 17 coming in 1.5 ชั่วโมงนะครับก็คืออัปเดต 17 จะมาใน 1 ชั่วโมง 50 นาทีอะไรมานี้นะคุณผู้ชมนะซึ่งตอนแรกเขาบอกว่าจะปล่อยมา 3 part ใช่ไหมซึ่ง part แรกจะปล่อยที่ 30 นะครับซึ่งผมคิดว่าตอนนี้น่าจะเปลี่ยนแล้วเป็นการที่เขาจะอัปเดต 17 เนี่ยใน 1.5 ชั่วโมงนะครับซึ่งตอนนี้เป็นเวลาประมาณ9โมง5นาทีนะคุณผู้ชมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่มันแบบว่าอะไรมานี้นะครับต้องที่เขาเขียนมานะแล้วก็ ไอผลเนี้ยคือมันค่อนข้างจะแบบว่าใหญ่พอสมควรนะคือไอทรัพยากรหรือว่าโมเดลเนี่ยมันใหญ่อะไรมานี้นะครับแล้วก็เขาต้องลองไปทดลองก่อนนะมันเลยช้าในการที่เขาอัปเดตนะคุณผู้ชมสำหรับผลโซลุนะครับก็อัปเดตเนี่ยจะมาใน 1.5 ชั่วโมงต่อไปนี้นะคุณผู้ชมสำหรับอัปเดต 17 นะครับก็รอดูต่อนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะมีมาเท่านี้เลยนะคุณผู้ชมนะครับก็ไปรอได้นะครับอัปเดตก็ได้มา 10 โมง 11 โมงเลยมานี้นะครับก็ต้องไปรอดูต่อว่าจะเป็นยังไงนะคุณผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้นะคุณผู้ชมขออนุญาตคนลาไปก่อนแล้วผมจะไป stream อีกครั้งนะครับก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงนะสำหรับวันนี้ขออนุญาตคนลาไปก่อนเจอคลิปหน้าครับบ๊ายบายคุณดูเจอกันนะครับผมไปแล้ว